แม่ของผมไปกินก่อนไหมครับ
ไม่เอาอ่ะแกกินเถอะ ถ้างั้นแม่ขอตัวไปนอนก่อนนะพอดีเมื่อกี้ไปเดินเล่นกับแม่นิดมาน่ะปวดหลังมากเลย แล้วถ้ากับข้าวเสร็จอ่ะเรียกแม่ด้วยนะ
ค่ะ
โอ้ยอิ่มมากเลยอะกับข้าวมื้อเนี้ยตองทำอร่อยมากเลยนะ
แม่บอกว่ายังไงก่อนนอนอ่ะถ้าเกิดกับข้าวเสร็จไปเรียกแม่ไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นมีใครเรียกแม่สักคน
อ๋อ
นี่ อะไรอ่ะ อย่าบอกนะพวกแกสองคนกินอิ่มแล้วอ่ะ
ใช่ครับแม่ พวกเราสองคนกินอิ่มกันแล้ว เออแต่ว่าต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับพอดีผมลืมไปจริงๆอะว่าเราอยู่กันสามคนนะแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปเรียกแม่ครับ
บิ๊กแกพูดได้ไงลืมแม่สองคนแกลืมได้ยังไง
เป็นไงล่ะ